สารภาพเลยครับว่าสุดสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ไปช่วยเพื่อนย้ายบ้านมา ตื่นเช้ามาอีกวันนี่ โอ้โห แทบจะลุกจากเตียงไม่ไหวเลยครับ ปวดหลังไปหมด คือตอนยกก็คิดว่าตัวเองฟิตนะ แบบยกไหวสบายๆ แต่ร่างกายมันฟ้องเลยครับ มันเลยทำให้ฉุกคิดขึ้นมาว่าไอ้การยกของเนี่ย มันต้องมีศาสตร์อะไรซ่อนอยู่แน่ๆ ไม่ใช่แค่เรื่องมีแรงเยอะๆอย่างเดียว
ใช่เลยค่ะ เรื่องนี้เป็นปัญหาคลาสสิกที่เจอได้แทบทุกคนเลย ซึ่งก็ดีเลยค่ะ เพราะว่าแหล่งข้อมูลที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้เนี่ยตรงกับเรื่องนี้เป๊ะๆเลย คือคู่มือการปรับปรุงการปฏิบัติงานยกและเคลื่อนย้ายวัตถุด้วยแรงกายตามหลักการยศาสตร์ ซึ่งเป็นของสถาบันส่งเสริมความปลอดภัยและส่งเสริมสุขภาพอะค่ะ คือเขาทำออกมาตามมาตรฐานเลยนะคะ ไม่ใช่แค่คำแนะนำลอยๆ
โอ้โห มีเป็นคู่มือจริงจังขนาดนี้เลยเหรอครับ ดีเลยครับ งั้น ภารกิจของเราวันนี้ก็คือมาล้วงความลับจากคู่มือเล่มนี้กันว่าทำยังไงเราถึงจะยกของได้แบบมือโปร ไม่ต้องมานั่งระบมหลังอีก และที่อยากรู้ที่สุดเลยคือทำไมท่าที่เขาว่าถูกมันถึงถูก และทำไมท่าที่เราทำกันอยู่มันถึงผิด ร่างกายเราข้างในมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ครับ เอาละครับ เรามาแกะกล่องเรื่องนี้กันคำแรกที่เจอเลยก็คือ การยศาสตร์ หรือ ergonomics โอ้โห ฟังดูวิชาการมากเลยครับ มันคืออะไรกันแน่ครับเนี่ย ใช่เรื่องการจัดโต๊ะทำงานจัดเก้าอี้อะไรทำนองนั้นหรือเปล่าครับ
นั่นเป็นส่วนหนึ่งค่ะ แต่จริง ๆ แล้วความหมายมันกว้างกว่านั้นเยอะเลย รากศัพท์มันมาจากภาษากรีกค่ะ คือ ergon ที่แปลว่างาน กับ nomos ที่แปลว่ากฎตามธรรมชาติ พอมารวมกันมันเลยหมายถึงกฎของการทำงาน ซึ่งหัวใจของมันก็คือการออกแบบงานให้เหมาะกับคน ไม่ใช่การฝืนบังคับคนให้เข้ากับงานนะคะ
อ๋อ ออกแบบงานให้เหมาะกับคน ไม่ใช่บังคับคนให้เข้ากับงาน โห ชอบคำนี้จังเลยครับ มันเหมือนการเปลี่ยนมุมมองเลยนะ จากที่คิดว่าเราต้องถึก ต้องทน ต้องปรับตัวเข้าหางาน กลายเป็นว่าเราต้องออกแบบงานให้เข้ากับข้อจำกัดทางร่างกายของมนุษย์แทน
ถูกต้องค่ะ ในคู่มือเขาเลยแบ่งสเกลของมันออกเป็น 2 ระดับ ระดับเล็ก ๆ ที่เราคุ้นเคยกันคือการยศาสตร์จุลภาค หรือ Micro Ergonomics อันนี้แหละค่ะ คือเรื่องโต๊ะ เรื่องเก้าอี้ เครื่องมือที่เราใช้ ท่าทางการนั่ง การยกของเราเอง คือดูที่ตัวคนคนนั้นกับสภาพแวดล้อมตรงหน้าเลย
อ๋อ ครับ แล้วอีกระดับล่ะครับ
อีกระดับคือภาพที่ใหญ่ขึ้นมาค่ะ เรียกว่าการยศาสตร์มหภาคหรือ macro ergonomics อันนี้จะมองไปที่ทั้งระบบเลย เช่น นโยบายของบริษัท วัฒนธรรมความปลอดภัยในที่ทำงานเป็นยังไง มีการจัดตารางการทำงานสลับหนักเบาให้พนักงานไหม หรือการออกแบบกระบวนการทำงานทั้งไลน์ผลิตเลยด้วยซ้ำค่ะ
เข้าใจแล้วครับ แสดงว่ามันเป็นปรัชญาการทำงานที่ครอบคลุมตั้งแต่ตัวเราไปจนถึงนโยบายผู้บริหารเลยทีเดียว แล้วประโยชน์ที่จับต้องได้จริง ๆ ของการทำตามหลักพวกเนี้ยนอกจากจะไม่ปวดหลังแล้ว มันมีอะไรอีกบ้างครับ
ในคู่มือ list ไว้ชัดเจนเลยค่ะ แน่นอนว่าข้อแรกคือสุขภาพของคนทำงานดีขึ้น บาดเจ็บน้อยลง พอคนทำงานสบายขึ้นไม่ต้องฝืนร่างกาย ประสิทธิภาพงานมันก็เพิ่มขึ้นเองโดยอัตโนมัติ และสำหรับมุมของบริษัทนะคะ นี่คือการลดต้นทุนที่มองไม่เห็น ทั้งค่ารักษาพยาบาล ค่าเสียโอกาสที่พนักงานต้องหยุดงาน หรือประสิทธิภาพที่ลดลงเพราะทำงานไปเจ็บไป มีประโยคนึงในคู่มือที่น่าสนใจมากเลยค่ะ เขาบอกว่า ลูกจ้างเป็นองค์ประกอบที่ปรับปรุงได้ยากที่สุดในระบบงาน
โอ้โห ประโยคนี้คมมากเลยครับ หมายความว่าการไปเปลี่ยนเครื่องมือซื้อรถเข็น หรือออกแบบชั้นวางใหม่ ยังง่ายกว่าการมาบอกให้คนเปลี่ยนท่าทางหรือฝืนร่างกายตัวเองซะอีก
ใช่เลยค่ะ เพราะร่างกายมนุษย์มีขีดจำกัดของมันนะเนาะ การแก้ที่ระบบจึงเป็นการแก้ปัญหาที่ยั่งยืนกว่าเสมอ อุกและกล้ามเนื้อ ที่พบบ่อยจากการยกของก็มีตั้งแต่ปวดไหล่ปวดแขน พวกนี้มักจะเกิดจากการเอื้อมหยิบของที่อยู่ไกลตัว หรือยกของที่อยู่สูงเกินระดับหัวไหล่บ่อยๆ กล้ามเนื้อแถวนั้นมันก็ล้าและอักเสบได้ แต่ตัวร้ายที่อันตรายที่สุดก็คืออาการปวดหลังส่วนล่างนี่แหละค่ะ
ตัวการสำคัญเลยใช่ไหมครับ ในคู่มือเขาอธิบายเรื่องนี้ว่ายังไงบ้างครับ อยากรู้แบบเห็นภาพเลย
เขาอธิบายกายภาพแบบง่ายๆค่ะว่า กระดูกสันหลังส่วนเอวของเราเนี่ยมันไม่ได้เรียงต่อกันเป็นแท่งกระดูกเฉยๆนะคะ ระหว่างกระดูกแต่ละข้อจะมีชิ้นส่วนที่เรียกว่า หมอนรองกระดูก หรือ intervertebral disc ทำหน้าที่เหมือนโช้คอัพรถยนต์เลยค่ะ คอยรับแรงกระแทก ซึ่งเจ้าหมอนรองกระดูกนี่แหละค่ะ ที่เป็นทั้งพระเอกและผู้ร้ายในเวลาเดียวกัน
อ๋อครับ มันเป็นยังไงเหรอครับ
เหลวคือส่วนที่เป็นวุ้นอยู่ข้างใน เรียกว่า nucleus pulposus
อ๋อ นึกภาพออกเลยครับ เหมือนโดนัทไส้แยม แล้วมันเกี่ยวกับการก้มยกของยังไงครับ
เกี่ยวเต็มๆเลยค่ะ เวลาเราก้มหลังเพื่อยกของ น้ำหนักทั้งหมดจะไปกดที่ด้านหน้าของโดนัทชิ้นนั้นอย่างมหาศาลเลย แล้วจะเกิดอะไรขึ้นคะ ถ้าเราบีบโดนัทด้านหน้าแรงๆ
ไส้แยมมันก็ต้องปลิ้นไปข้างหลังสิครับ อ๋อ เข้าใจแล้ว ไส้ที่ปลิ้นออกมาก็คือไอตัววุ้นๆนั่นที่มันเคลื่อนไปทับเส้นประสาทใช่ไหมครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมาก การที่ไส้ปลิ้นออกมาด้านหลังเนี่ยแหละค่ะ ที่เรียกว่าภาวะหมอนรองกระดูกเคลื่อน ถ้ามันเคลื่อนไปโดนรากประสาทที่วิ่งอยู่แถวนั้นเมื่อไหร่ ก็จะเกิดอาการปวดร้าวลงขา ชาหรือกล้ามเนื้ออ่อนแรงได้เลย นี่คือเหตุผลที่ผู้เชี่ยวชาญถึงย้ำนักย้ำหนาว่า ห้ามก้มหลังยกของ แต่ให้ย่อเข่าหลังตรงแทน เพราะการย่อเข่าจะทำให้น้ำหนักลงไปที่กระดูกสันหลังในแนวดิ่งตรงๆ เหมือนเรากดโดนัทจากบนลงล่างเท่าๆกัน ไส้มันก็จะไม่ปลิ้นค่ะ
โห ฟังเรื่องโดนัทแล้วเสียวสันหลังวาบเลยครับ ไม่อยากให้ไส้แยมของตัวเองปลิ้นออกมาเลย แต่ก็มีคำถามที่คาใจมาตลอดนะครับว่า โอเค การย่อเข่ามันดีกับหลัง แต่การทำแบบนั้นมันไม่เป็นการทำร้ายเข่าหรอครับ เหมือนหนีเสือป่าจระเข้หรือเปล่า
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ ในคู่มือก็อธิบายประเด็นนี้ไว้เหมือนกัน คำตอบคือใช่ค่ะ การย่อเข่าก็สร้างภาระให้เข่าเช่นกัน แต่มันคือการเลือกความเสี่ยงที่น้อยกว่า และจัดการได้ดีกว่า เพราะกล้ามเนื้อที่ใช้ในการย่อเข่า คือกล้ามเนื้อต้นขา ซึ่งเป็นกล้ามเนื้อมัดที่ใหญ่และแข็งแรงที่สุดในร่างกายเรา มันถูกออกแบบมาเพื่อรับน้ำหนักแบบนี้อยู่แล้ว ในขณะที่กล้ามเนื้อหลัง เป็นกล้ามเนื้อมัดเล็ก ๆ ที่ออกแบบมาเพื่อรักษาความมั่นคงของลำตัว ไม่ได้ถูกออกแบบมาให้รับแรงบิดแรงยกมหาศาลขนาดนั้นค่ะ
อ๋อ คือเลือกระหว่างใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่ที่แข็งแรง กับกล้ามเนื้อมัดเล็กที่เปราะบางกว่า ถ้าต้องเลือกก็ควรใช้ของที่แข็งแรงกว่าไปรับมือสินะครับ
ถูกต้องค่ะ การบาดเจ็บที่หลังนั้นรักษายากกว่า ซับซ้อนกว่า และส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตโดยรวมมากกว่าการบาดเจ็บที่เข่าเยอะเลย
โอเคครับ เคลียร์เลย เรื่องความเสี่ยง ทีนี้เรามาดูฝั่งทางแก้กันบ้าง เมื่อเรารู้แล้วว่าการก้มหลังมันอันตรายเหมือนบีบโดนัทให้ไส้แตก แล้วมาตรฐานทองคำของการยกของที่ถูกต้องจริง ๆ มันต้องทำยังไงกันแน่ครับ
ในคู่มือสรุปคำถามสำคัญไว้ 4 ข้อค่ะ ทำตามนี้จะปลอดภัยขึ้นเยอะเลย 1 คือ วางแผนก่อนยก อันนี้คนมองข้ามเยอะมาก คือก่อนจะยกให้ดูทางก่อนว่าโล่งไหม มีอะไรขวางหรือเปล่า พื้นลื่นไหม ต้องเดินไกลแค่ไหน แล้วก็เตรียมอุปกรณ์ป้องกันให้พร้อม เช่น รองเท้าที่พื้นไม่ลื่นหรือถุงมือกันบาด 2 คือใช้เทคนิคที่ถูกต้อง ก็คือหลักการย่อเข่าหลังตรงที่เราคุยกันไปนั่นแหละค่ะ เพิ่มเติมคือต้องยืนให้ชิดของที่จะยกมากที่สุด กางขาออกเล็กน้อยเพื่อความมั่นคง แล้วใช้กำลังจากขาดันตัวขึ้นมาตรงๆ เหมือนทำท่าสควอตในฟิตเนสเลยค่ะ ไม่ใช่ใช้แรงเหวี่ยงจากหลัง
อือฮึ ครับ แล้วข้อ 3 กับ 4 ล่ะครับ
ข้อ 3 คือ ถือของให้ชิดลำตัวเสมอ อันนี้เป็นหลักฟิสิกส์เลยค่ะ ยิ่งของอยู่ห่างจากตัวเรามากเท่าไหร่ มันจะยิ่งเกิดโมเมนต์หรือแรงงัดที่หลังส่วนล่างของเรามากขึ้นแบบทวีคูณ ลองนึกภาพเราถือดัมเบล 5 โลแบบชิดอก กับถือดัมเบล 5 โลโดยเหยียดแขนไปข้างหน้าจนสุดสิคะ ความรู้สึกต่างกันลิบลับเลย และข้อ 4สำคัญมาก ๆ คือห้ามบิดเอวเด็ดขาด ถ้าจะเลี้ยวหรือหมุนตัวให้ใช้การขยับเท้าหมุนไปทั้งตัวแทน เพราะการบิดเอวขณะที่ถือของหนัก คือการสร้างแรงเฉือนหรือ shear force ให้กับหมอนรองกระดูกโดยตรง เป็นท่าที่อันตรายที่สุดท่าหนึ่งเลยค่ะ
นึกภาพตามแล้วเข้าใจเลยครับ ในคู่มือเขาก็มีภาพตัวอย่างท่าต้องห้าม ที่เราเห็นคนทำกันจนชินตาเลยนะครับ เช่น การก้มหลังยกของ การเอื้อมหยิบของไกลๆ แล้วก็มีการยกของเหนือศีรษะ ที่น่าสนใจคือมีการพูดถึงการแบกของบนบ่าหรือทูนบนหัวด้วย ซึ่งแม้จะเห็นได้ในบางวัฒนธรรม แต่ตามหลักการยศาสตร์แล้ว ถือว่ากดทับกระดูกสันหลังส่วนคอโดยตรง เสี่ยงมากๆเลย
คติ เราไม่ควรจะพึ่งพาแค่ให้พนักงานทุกคนมีวินัยทำท่าที่ถูกต้อง 100%แต่องค์กรต้องเข้ามาช่วยลดความเสี่ยงตั้งแต่ต้นทางด้วย ซึ่งมันมีลำดับขั้นของการควบคุมความเสี่ยงอยู่ค่ะ
ลำดับขั้น หมายถึงมีวิธีที่ดีที่สุดกับวิธีที่จำเป็นต้องทำเหรอครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ วิธีที่ดีที่สุดอันดับหนึ่งคือการปรับปรุงเชิงวิศวกรรมหรือ engineering controls คือการใช้เทคโนโลยีหรือการออกแบบเข้ามาช่วยเลย เช่น จัดหารถเข็น รถยกมาให้ใช้ ออกแบบชั้นวางของให้อยู่ในโซนปลอดภัย คือระหว่างระดับเข่ากับหัวไหล่ จะได้ไม่ต้องก้มต่ำหรือเอื้อมสูง หรือแม้แต่การออกแบบกล่องให้มีหูจับเพื่อยกง่ายขึ้น นี่คือการแก้ที่ต้นเหตุของปัญหาเลย
แต่ในโลกความเป็นจริง การปรับปรุงเชิงวิศวกรรมนี่มันแพงมากเลยนะครับ บริษัทเล็กๆ หรือ SME จะเอาเงินที่ไหนมาซื้อรถยก หรือออกแบบลายผลิตใหม่ทั้งหมด เขาก็ต้องเลือกทางที่ง่ายที่สุดคือ บอกให้พนักงานระวังตัวเองใช่ไหมล่ะครับ
เป็นประเด็นที่จริงมากค่ะ นั่นจึงเป็นที่มาของลำดับขั้นถัดไป ถ้าทำแบบแรกไม่ได้จริง ๆ ก็ต้องมาที่ลำดับ 2 คือการปรับปรุงเชิงบริหารจัดการหรือ administrative controls อันนี้ใช้เงินน้อยกว่า แต่ต้องอาศัยการวางแผนที่ดี เช่น จัดตารางหมุนเวียนงาน ไม่ให้ใครคนเดียวต้องยกของหนักทั้งวัน มีช่วงพักเบรกที่เหมาะสม หรือจัดอบรมท่าทางการยกที่ถูกต้องให้พนักงานอย่างสม่ำเสมอ
แล้วถ้าทำสองอย่างแรกไม่ได้เลยจริงๆล่ะครับ
ก็จะมาถึงประการด่านสุดท้ายที่จริง ๆ แล้วมีประสิทธิภาพน้อยที่สุด นั่นคืออุปกรณ์คุ้มครองความปลอดภัยส่วนบุคคล หรือ PPE ค่ะ เช่นถุงมือ รองเท้านิรภัย หรือเข็มขัดพยุงหลัง
อ้าวเดี๋ยวนะครับ เข็มขัดพยุงหลังที่เราเห็นคนยกของเขาใส่กันเนี่ย จริง ๆ แล้วคือด่านสุดท้ายที่อ่อนแอที่สุดเหรอครับ เนี่ยนึกว่าเป็นพระเอกมาตลอดเลย
แสดงว่าสิ่งที่เราคิดว่าเป็นทางแก้ปัญหาหลัก จริง ๆ แล้วคือปลายเหตุที่สุดเลย การแก้ปัญหาที่แท้จริง คือการออกแบบชั้นวางใหม่ หรือซื้อรถเข็นมาใช้ตั้งแต่แรก นี่เป็นการเปลี่ยนมุมมองเลยนะ จากการโฟกัสที่ตัวคนไปที่ระบบแทน ใช่เลยค่ะ เข็มขัดพยุงหลังมันแค่ช่วยเตือนให้เรารู้สึกตัวและพยุงกล้ามเนื้อหน้าท้องไว้บ้าง แต่ไม่ได้ลดแรงที่กระทำต่อกระดูกสันหลังได้จริง ๆ การแก้ที่ระบบจึงดีที่สุดเสมอค่ะ
มีอีกเรื่องที่น่าสนใจมากในคู่มือเล่มนี้คือ เขาไม่ได้บอกแค่วิธียกของ แต่มีภาคผนวกที่สอนท่าบริหารร่างกายโดยเฉพาะเลย แสดงว่าต่อให้มีเทคนิคดีแค่ไหน แต่ถ้าสภาพร่างกายเราไม่พร้อม ก็ยังเสี่ยงอยู่ดีใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ เหมือนเราจะไปวิ่งมาราธอนแต่ไม่เคยซ้อมวิ่งเลย ต่อให้มีรองเท้าดีแค่ไหนก็คงไม่รอด เป้าหมายของท่าบริหารพวกนี้คือการเตรียมความพร้อมของกล้ามเนื้อ เพิ่มทั้งความแข็งแรงและความยืดหยุ่นให้กล้ามเนื้อที่ต้องใช้งานโดยตรงเลยค่ะ
ในคู่มือมีหลายท่าเลยครับ แต่ขอยกตัวอย่างท่าที่ดูทำง่าย และน่าจะมีประโยชน์กับทุกคน แม้แต่คนทำงานออฟฟิศอย่างเราๆนะครับ ท่าแรกเลยคือท่ายืดกล้ามเนื้อคอ บ่า ไหล่ ง่ายๆเลย แค่ก้ม เงย เอียงซ้ายขวา ค่อยๆทำช้าๆ อีกท่าที่สำคัญคือท่าแอ่นหลัง เพราะทั้งวันเรามักจะอยู่ในท่าก้มตัวไปข้างหน้า การได้แอ่นหลังเบาๆ จะช่วยให้หมอนรองกระดูกได้ขยับไปในทิศทางตรงกันข้ามบ้าง เป็นการ reset แนวกระดูกสันหลังครับ
ขอเสริมอีกท่าที่ในคู่มือเน้นและสำคัญมากๆนะคะ คือท่ายืดกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง หรือ hamstrings ค่ะ หลายคนอาจจะสงสัยว่ามันเกี่ยวกับการยกของยังไง
นั่นสิครับ มันอยู่ข้างหลังขา ไม่น่าจะเกี่ยวกับการยกโดยตรง
เกี่ยวอย่างไม่น่าเชื่อเลยค่ะ เพราะถ้ากล้ามเนื้อ hamstring ของเรามันตึงมากๆ เวลาเราพยายามจะย่อเข่าลงไปในท่าที่ถูกต้อง มันจะรั้งไว้ทำให้เราย่อได้ไม่สุด ท้ายที่สุดเราก็จะชดเชยด้วยการก้มหลังแทนโดยไม่รู้ตัว ซึ่งก็วนกลับไปที่ปัญหาเดิม คือการบีบโดนัทนั่นเอง การมี hamstring ที่ยืดหยุ่น จึงเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้เราทำท่ายกที่ถูกต้องได้จริง ๆ ค่ะ
โห เป็นเรื่องเล็กๆ ที่ส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่เลยนะครับเนี่ย แล้วหลักการบริหารที่ถูกต้องล่ะครับ ต้องทำแรงๆเร็วๆไหม
ไม่เลยค่ะ ตรงกันข้ามเลย หลักการสำคัญคือเคลื่อนไหวช้าๆ ค่อยๆ ยืดไปจนรู้สึกตึงแต่ไม่เจ็บ แล้วค้างท่านั้นไว้นับ 1-15 ในใจช้าๆ หายใจเข้าออกลึกๆ แล้วค่อยๆ ผ่อนคลาย ไม่มีการกระชากหรือฝืนจนเจ็บเด็ดขาดค่ะ
แล้วทั้งหมดนี้หมายความว่าอย่างไร พอเราได้เจาะลึกคู่มือเล่มนี้กันมาตั้งแต่ต้นจนจบ มันชัดเจนมากเลยว่า การยกของอย่างปลอดภัย มันไม่ใช่แค่เรื่องของพละกำลังเลย แต่มันคือทักษะที่ต้องใช้ความรู้ความเข้าใจ ทั้งเทคนิคที่ถูกต้อง การออกแบบสภาพแวดล้อมที่ดี และที่สำคัญคือการเตรียมร่างกายของเราให้พร้อมอยู่เสมอ
ใช่ค่ะ และถ้าจะให้สรุปหัวใจสำคัญที่สุดจากคู่มือเล่มนี้ คิดว่ามันคือการเปลี่ยนความคิดที่ว่า ความปลอดภัยเป็นความรับผิดชอบของคนทำงานเพียงฝ่ายเดียว ไปสู่แนวคิดที่ว่า องค์กรและคนทำงานต้องรับผิดชอบร่วมกัน องค์กรมีหน้าที่สร้างระบบที่ปลอดภัย ส่วนคนทำงานก็มีหน้าที่ปฏิบัติตาม และดูแลร่างกายตัวเองให้พร้อม การแก้ปัญหาที่ยั่งยืนที่สุด คือการที่ทุกคนมองไปในทิศทางเดียวกันนี้แหละค่ะ
จริงด้วยครับ คู่มือเล่มนี้อาจจะเน้นที่บริบทของโรงงานหรือที่ทำงานเป็นหลัก แต่พอมานั่งฟังดูแล้ว หลักการทั้งหมดนี้มันเอามาใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นการอุ้มลูก ยกถุงกับข้าวจากท้ายรถ หรือแม้แต่ย้ายกระถางต้นไม้ในสวน คำถามชวนคิดที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ก็คือ ในเมื่อเรารู้ศาสตร์ของการเคลื่อนไหวร่างกายที่ถูกต้องแล้ว เราจะเริ่มเอาใจใส่ และนำหลักการระดับมืออาชีพเหล่านี้ มาปรับใช้กับเรื่องเล็ก ๆ น้อยๆในชีวิตประจำวันของเราได้อย่างไร เพื่อให้โดนัทไส้แยมของเราอยู่กับเราไปได้นานๆที่สุดครับ